เป็นไงวันนี้รสชาติเป็นไงโอ้โหคนนั้นกินทั้งจาน ก็จะเปิดเตาวอร์มไว้นะคะที่ อุณหภูมิ180ค่ะ แล้วก็เปิดพัดลมบนล่างนะคะแล้วก็นี่เลย วอร์มไว้ก่อนเลยค่ะนี่ แล้วก็ไปทำส่วนผสมกันเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่สูตรนี้ก็คือ ง่ายไหมคะ
ง่ายมากเพราะมีให้มินดาทำไปประมาณ น่าจะประมาณ4 ครั้งแล้ว
ขนาดนั้นเลย
อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะคะ
อร่อยแล้วอุปกรณ์ก็ทำไม่ยากนะคะ confirm ว่าทำง่ายมากๆนะคะ
ใช่ พระเอกของเราคือทาร์ตค่ะ
พี่มินดาผสมนะคะ
น้องลิน
ส่วนน้องมิลินก็จะเรียงนี่เลยค่ะถ้วยทาร์ตนะคะรอแม่เตรียมไว้ให้แล้วแต่ว่าเด็กๆจะต้องผสมเองนะคะ
ใช้
ก็จะมีนี่คือ
นม
นม
แล้วก็ตอนเอาไข่ฮะ
ไข่แดง
ไข่แดง4 ฟอง
แล้วก็
เกลือและ
เกลือกับน้ำตาลใช่ไหมคะ
น้ำใช่ ค่ะและนี่ก็
แล้วก็ วิป
วิปครีม
ครีมแล้วก็กลิ่นวานิลาอ่ะโอเค
เริ่มเรียงเลยแล้วก็นาง
เริ่มเรียงเลย
แล้วก็พระเอกของเราคือทาร์ต
ถ้วยนะคะถ้วยทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ
ใช่เป็นพระเอกของเรา
อ่าฮะไปพี่มินดาพร้อมยัง
แล้วอันดับ 2นะคะนี่ที่คนพร้อมใช้งานเริ่มเลย
เริ่มเลยค่ะ อันแรกใส่อะไรคะพี่มินดา
ใส่นมมา
ใส่นมเลือกไปเลยค่ะระหว่างนี้นะคะที่กำลังทำส่วนผสมอยู่นะคะ
มินดาแชร์อะไรอ่ะ
ก็แม่ก็จะวอร์มเตาเอาไว้นะคะไปเทนมลงไปเลยค่ะ
หมดเลยเนาะ
เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดนะคะแม่จะเอาไว้ในใต้คลิปให้ดูนะคะ
เว้ย คล้ายๆวิปครีมอ่ะคล้ายๆน้ำตาลกับเกลือแล้วก็คนค่อยเข้ากันน้ำเกลือเหรอคะแม่ตอนนี้แม่พูดว่าน้ำเกลือ
ใช่ อันนี้ป่นให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะคนให้เข้ากันให้ละลายให้น้ำตาลกับเกลือละลายนะคะ อ่ะไปคนนี้ก็เรียงถาดไปค่ะวานิลากลิ่นวานิลานะคะใส่ไปโอ้ยเยอะไปพี่จริงๆใส่ครึ่งช้อนนะคะครึ่งช้อนตวง อันนี้เป็นช้อนครึ่งช้อนแล้วใส่วานิลาเสร็จแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ วิปครีมไปพร้อมกันเลยอ่ะเอาไปเลยอ่ะ
1 2 3ว้ายเปื้อนอ่ะ
ทีนี้พอใส่วานิลากับ วิปครีมลงไปแล้วนะคะทีนี้ก็คนให้เข้ากันคนเบาๆค่ะขั้นตอนนี้ต้องคนเบาๆนะคะพี่มินดาเบาๆอย่าให้เกิดฟองลูก
ไม่
ถ้าอยากได้เนื้อเนียนๆเบาๆนะคะหนูต้องค่อยๆคนโอเคไหม
โอเค
อ่ะคนเข้าไปคนไปเลยค่ะคนไม่นานนะประมาณสัก นาที1นาทีนะคะ1 ถึง 2 นาทีอ่ะคนไปให้เข้ากัน เข้ากันยังพี่มินดา
เข้าแล้วค่ะ
เข้าเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะ
ไข่สี่ฟอง
สุดท้ายใส่ไข่
ไข่สี่ฟองนะคะ
ใช่ค่ะใส่ไข่แดงลงไปอ่ะเทไปเลย
สี่ฟองประมาณให้หมดเลยนะ
เทไปเลยอุ้ยไข่แดงแห้งแล้วนั่นน่ะ
ไข่แห้งแล้วก็ตีไปละ
ค่อยๆคนแข็งเลยเหรอลูก
แข็งโป๊ก แข็งอ่ะ
คนไปเบาๆนะคะประมาณ1 ถึง 2 นาทีนะคะ ให้เข้ากันแล้วทีนี้เราก็จะเอาไปกรองค่ะ จะได้เนื้อละเอียดละเอียดเนาะโอเคแล้วทีนี้เราก็จะกรองนะคะ
One two three
ก็จะกรองค่ะ
ว้าว ใช่ครับ
โอเค อ่ะกรองให้เสร็จเรียบร้อยนะลูก
คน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 ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราต้องตักใส่เลยนะคะ
กรองเสร็จแล้วเหรอคะ
ใส่กล่องเลย
ไหนไหนโอเคกรองเสร็จแล้วนี่เนื้อเนียนดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
พี่ไม่ได้เอาอะไรมาตักเนี่ย
ไม้ติง
ที่ตักไอติมโอ้โห
อ่า อยากตัก
โอเคอ่ะ
วิ
โอ้พอดีเลยอ่ะ
มินดาอันต่ออันนี้เดี๋ยวน้องทำเอง
ถ้วยละอันพอดีเลยเห็นไหมที่ตักไอติมพอดีเลยเนาะ ชืบอ่ะย้ายหกนะ ที่ตักไอติมตักนะคะสรุปว่าอันเนี้ย พอดีเป๊ะเป๊ะเลยเสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะไปเอาเข้าเตากันเล
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แต่ว่าเดี๋ยวแม่จะเช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบนะคะอบประมาณ40
ย
นาทีนะคะ ใช้ไฟ180 องศานะคะแล้วก็เปิดพัดลม บนล่างนะคะโอเคไป เย้ นี่ค่ะสวยงามมากเดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะ นี่
ชิบเดียว
นี่
ว้าว
สวยงามค่ะ นี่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  โอเคป่ะเดี๋ยวจะไปให้เด็กๆชิมกันนะคะ โอเคพร้อมชิมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะหยิบไปเลยพี่มินดาหยิบไปเลยโอ้ยมันร้อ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 นเป็นไงวันนี้รสชาติเป็นไงโอ้โหคนนั้นกินทั้งจานเลยเฮ้ยAmazing เป็นไงโอ้โหวาย เข้าจมูกแล้วน่ะ ให้พี่มินดาบ้าง
ข้างในหนูกินไปหน่อยนึงแต่ว่า
อร่อยมากเลยเนาะ
อร่อยอยู่
พี่มินดาชอบมากปกติกินทีละ3ถ้วยเลยป่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย โอ้ย